สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะมาพบกับเซลล์ปลายอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีปล่อยรถกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ TOYOTA HILUX REVO นะคะเครื่อง 2.4J นะคะปี 2018 คันนี้นะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะมาพบกับเซลล์ปลายอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีปล่อยรถกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ TOYOTA HILUX REVO นะคะเครื่อง 2.4J นะคะปี 2018 คันนี้นะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่แผนนิดนึงว่าเป็นไงบ้างคะเห็นรถครั้งแรกแล้วชอบหรือเปล่าถูกใจไหมเอ่ย
ถูกใจครับรถสวยครับ
แล้วจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะกี่วันทราบผลคะเนี่ย
ไม่ยุ่งยากครับจัด1วันทราบผลเลยครับ
โอ้โห แค่วันเดียวก็อนุมัติรับรถได้นะคะ คุณลูกค้าแล้วพนักงานเป็นไงบ้างคะบริการโอเคไหม
พนักงานครับน่ารักครับ
โอเค
บริการเป็นกันเองมากเลยครับผม
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นให้พี่แผนฝากล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ไว้นิดนึงนะคะ
ก็ถ้า ออกรถคันใหม่เดี๋ยวมาใช้บริการอีกแน่นอนครับ
โอเคได้ค่ะสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะตู้ทึบคอกคอลอยพร้อมใช้งานนะคะ คุณลูกค้าคะเข้ามาดูที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้ค่ะ พวกเรานะคะ พร้อมให้บริการคุณลูกค้านะคะสำหรับวันนี้พี่แผนออกรถไปก็ขอให้ไปสร้างรายได้ได้เยอะ ๆนะคะ ต่อยอดนะคะ สร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนกันนะคะ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะปลายแล้วก็พี่แผนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights.